จะกล่าวถึงข้อควรระวังในการทำงานของเครื่องจักรก่อสร้างประเภทยานพาหนะ เมื่อจำเป็นต้องทำงานใกล้สายไฟฟ้า ให้ใช้มาตรการป้องกันสายไฟฟ้า และจัดให้มีผู้ดูแลก่อนการทำงาน เมื่อทำงานในพื้นที่เมือง ซึ่งมีการฝังท่อน้ำ ท่อก๊าซ และอื่นๆ ที่ตั้งของท่อจะถูกขุดเพื่อตรวจสอบโดยผู้ปฏิบัติงาน โดยมีผู้ดูแลไซต์ บริษัทน้ำ และบริษัทก๊าซอยู่ด้วย หลังจากนั้นให้ท่อสัมผัสกับเครื่องอย่างช้าๆ ตามสัญญาณผู้แนะนำ ในกรณีที่ทำงานข้างถนนหรือในบ้านส่วนตัว ผู้ดูแลด้านการจราจรได้รับมอบหมายให้ดูแลความปลอดภัยของบุคคลอื่น เช่น ผู้สัญจรไปมา และสถานที่ทำงานต้องถูกระบุอย่างชัดเจนด้วยกรวยสีและอื่นๆ นี่เป็นตัวอย่างของวิธีขับเครื่องจักรที่ไม่ปลอดภัย เพื่อที่จะขับขี่อย่างปลอดภัย จะต้องใส่ใจจุดใด วิธีขับขี่ที่ถูกต้องมีดังนี้ ใช้ราวจับและขั้นบันไดโดยใช้ทั้งมือและเท้าในการขึ้นและลงจากรถ เช่น การรองรับสามจุดอย่างมั่นคง ใช้มือและเท้าสามจากสี่จุด ในขณะที่รถกำลังทำงาน อย่าให้ความสนใจเฉพาะการทำงานที่ได้รับมอบหมายมากเกินไป แต่ต้องใส่ใจกับสิ่งอื่น เช่น สภาพของรถ ผู้ที่ทำงานในบริเวณใกล้เคียง และบุคคลอื่นที่สัญจรไปมา ระหว่างการทำงาน ห้ามผู้อื่นมานั่งในที่นั่งคนขับ อย่าขับรถอย่างรุนแรง เช่น การสตาร์ท หรือการเบรกอย่างกระทันหัน หลังจากทำงานเสร็จให้จอดรถไว้ในสถานที่ที่กำหนด วางอุปกรณ์ทำงานลงไปที่พื้น แล้วดับเครื่องยนต์ เมื่อเครื่องยนต์หยุดทำงาน คันโยกการทำงานทั้งหมดควรอยู่ที่ว่างและล็อก หลังจากนำกุญแจรถออกแล้วให้เก็บไว้ในสถานที่ที่กำหนด หลังจากนั้นทำความสะอาดรถ เติมน้ำมัน และจอดในสถานที่ที่กำหนด เมื่อทำงานในสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการตก เช่น ไหล่ทาง หรือด้านบนของทางลาดชัน อย่าเข้าใกล้ไหล่ทางเกินไป และทำงานอย่างระมัดระวังภายใต้คำแนะนำจากผู้แนะนำหรือผู้ดูแล ในพื้นดินอ่อนให้วิ่งตรงโดยไม่หักคันโยกหากเป็นไปได้ นอกจากนี้ให้ใช้รถดันดินสำหรับพื้นดินอ่อนและหลีกเลี่ยงการขับรถผ่านในที่ที่เคยขับผ่านแล้วหากเป็นไปได้ เมื่อทำการขุดไหล่ของถนนอาจทรุดขึ้นอยู่กับชนิดของพื้นดิน ดังนั้นทิศทางการเคลื่อนที่ของตีนตะขาบควรตั้งฉากกับแนวพื้นผิวการขุดและการขุดพื้นที่เอียง รูปที่แสดงด้านขวามีความอันตรายในแง่ของการอพยพฉุกเฉิน ตรวจสอบพื้นดินและอื่นๆ จากนั้นขุดในระดับความสูงและความลึกที่เพียงพอ ไม่ขุดมากเกินไป เช่น ขุดเซาะด้านล่าง ดูรูปด้านล่าง เมื่อทำการโหลดดินและทรายที่ขุดลงบนรถบรรทุก รถขุดจะสามารถโหลดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการจอดไว้ที่ระดับความสูงของกระบะของรถบรรทุก สอง เมตร ถึง สองจุดห้า เมตร ต่อไปเป็นคำถาม กรุณาชี้แจงจุดอันตรายที่แอบแฝงในรูปต่อไปนี้ เมื่อทำการโหลดลงบนรถบรรทุก แขนขุดจะต้องไม่หมุนจากด้านบนที่นั่งคนขับ ให้หมุนจากด้านหลังของวัตถุ เพื่อป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ชนที่นั่งคนขับ อย่าแขวนโหลดโดยติดสลิงเข้ากับฟันของที่ตักของรถขุดไฮดรอลิก เมื่อทำงานกับรถขุดไฮดรอลิก สามารถใช้ได้กับรถที่มีฟังก์ชันเครนเท่านั้น ห้ามตอกเสาด้วยที่ตักของรถขุดไฮดรอลิก